เต็งตองเด้อเจ๊จูบอกว่า ยายข่อยไลฟ์สดมันเป็นส่วนตัวข่อยโอเค เห็นแล้วเห็นแล้ว เข้าไปดูให้แล้วเรียบร้อยแล้วผ่านแล้วเนาะการเปิดสาธารณะมันจังเฮ็ดให้เวลารับชมของเราได้หลาย ไลฟ์สดต้องเปิดสาธารณะนะคะ ถ้าเป็นส่วนตัวมันจะไม่เห็นเนาะทีนี้ก็เลยไปดูทั้งสองช่องเมื่อคืนนี้เอ๊ะทำไมว่าจะไปเข้าให้หน่อยสักคืนละ30-40 นาทีอะไรประมาณนี้แหละ บางทีถ้าไม่ถึงชั่วโมงก็ได้สักครึ่งชั่วโมงทุกวันทุกวันก็จะสะสมไปเนาะถ้าวันไหนได้เป็นชั่วโมงก็จะปล่อยเป็นชั่วโมงให้อย่างสินะเลยว่าสิไปเบิ่งในไลฟ์สดให้สำหรับคนที่มันผ่านเนาะคนที่ผ่านแล้วก็คือดูคลิปชมคลิปเนาะ แล้วก็คุณแนวหลังนี้เดี๋ยวหลังนี้เป็น เดี๋ยวเด้อของคุณแนวหลังนี้เป็นเดี๋ยวดูคุณแนวอ๋อคุณแนวไลฟ์สไตล์ ขอบคุณคุณแนวด้วยหลังนี้เป็นบ้านหลักเนาะหลังใหม่ก็เลิฟห้าขอบคุณจ้า หลังใหม่ก็คือแนวอะไรนะ Freedom ใช่ไหมคุณแนวหลังใหม่นะ คุณแนวทำหลังใหม่เป็นแนว Freedom เนาะ ขอให้มีความสุขขอให้มีความสุขสวัสดีทุกท่านค่ะจากยายเล็กของเราเนาะนี่แหละพี่น้องตัดให้ไรก่อนเด้อจักชุดก่อนเพราะว่าปวดเหงือกนอนกินยา ปวดเหงือกสิแกงหน่อไม้ก็แกงบ่ได้สิเป็นมื้ออื่นพุ่นล่ะเนาะจังสิมีคลิป ยังสิยำบ่ได้ ฟ้าร้องทำไมล่ะข้าวหอม ฟ้าร้องมันก็จะ ผ่ากระบาลหัวหนูตัว <laughs> เมื่อวานเนี้ยขึ้น12 นาทีเจ๊พรก็มาเมื่อวานเนี้ย ลงเกือบไม่ทันยายเล็ก ฟ้าเปี้ยเปี้ยลงมาร้องบึมบึมบึมเว้ยสะกิดฟ้าบ่ทันแล้วพี่น้องขอแบบ ตกเวทีโดยไม่รู้ตัวฟ้าร้องพี่น้องมันไปปึ๊บเลยบ่ได้ขอบคุณผู้ใดตอนลงเลยตอนแรกว่าจะเอา20 นาทีเนาะ เพราะว่าไลฟ์แนวนอนแล้วเนาะทีนี้ก็เลยว่าพอดีฝนมันตก พอมันหยุดตกปุ๊บเราก็เลยตั้งพอตั้งขึ้นปุ๊บมันก็ปุ๊บเพิ่มปุ้มบั้มปุ้มบั้มมาเนาะ เราก็กลัวฟ้าร้องเราก็กลัวเราก็หวาดเสียวนั่นแหละเราก็อยากจะทำ ไฮไลท์นะแต่ฟ้ามันมาก่อนก็เลยได้แค่12 นาทีเมื่อวานนี้เนาะลงเวทีเกือบบ่ทันขอบคุณ ขอบคุณคุณแนวจ้า สวัสดีค่ะยายเล็กจากคุณแม่น้องท็อปเนาะนะคะ สวัสดีจ้าจากแม่เต่งตองนะคะแม่เต่งตองประภาสิริบ้านร่องเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเด้อ ยายเล็ก บ่ได้ไปหาแม่เต่งตองโดนแล้วเด้นี่เดี๋ยวจะเข้าหลังบ้านเด้อ แม่เต่งตองนักเรียนเปิดตัว อันแม่เต่งตองนักเรียนเปิด ได้2-3 มื้อแล้วอยากไปอันหาอัน อุปกรณ์ให้โรงเรียนแล้วก็ไปจัด ไปเอาหนังสือไปส่งครูแล้วก็ ไปอิหยังกับคุณครูแล้วก็ไปเคลียร์เรื่องเรียนพิเศษ กับครูคนใดแล้วก็ไปอยู่ห้องใดเพิ่นก็ย้ายห้องไปย้ายห้องมาแล้วก็ยังยากกับเครื่องแต่งกายจะสีนั่นสีนี่อยู่ตลอดเนาะทีนี้คุณครูเขาเลยบอกว่า เดี๋ยววันอังคารนี่แหละเขาจะจัดให้ลงตัว ก็ไปปกติแหละฮู้ห้องแล้วแล้วครูเขาจะจัดการให้จังซี้แหม นั่นแหละ ขอบคุณทุกท่านเด้อยายเล็กแม่เต็งตองแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ข้าวแช่เนาะ ท็อปเนาะแม่น้องท็อปแล้วก็ ขอบคุณเจ๊จูเจ๊จูนี่ปักเจ๊จูปักหมุดให้เพราะว่าเจ๊จูยังขาดอยู่500กว่า sub เด้อพี่น้องแล้วมี sub อยู่400กว่าเนาะเมื่อคืนเขาไปรับชม เรามีอยู่400กว่านะคะผู้ใดมีบ้าน มีบ้านมีกิ๊กมีกักหลายก็แบ่งปันไปให้เราได้เด้อพี่น้องนะคะเจ๊จูพารวยเนาะเราเพิ่งเริ่มไลฟ์เนาะนะคะก็เมื่อเช้าเห็นตัดไฮไลท์ก็เลยเข้าไปชม ก็เลยอ๋อถ้าตัดไฮไลท์ได้แล้วให้เราเห็นแล้วแสดงว่าเปิดสาธารณะได้แล้วเนาะแสดงว่าที่ผ่านๆมามันเป็นเปิดส่วนตัวนะคะ เราเบิ่งนำเวลาเราไลฟ์สดน่ะว่ามันขึ้นโชว์บ่ในสาธารณะบ่ทุกครั้งที่เราลงไลฟ์เราเข้าไปตรวจหมั่นตรวจหลังบ้านนะคะหมั่นตรวจหลังบ้านหมั่นตรวจคอมเมนต์นะคะหมั่นตรวจ ทุกๆอย่างอะล่ะนะคะอย่าให้มันเลยถึง1อาทิตย์มันจะ บ่เห็นอิหยังมันจะช้า ถ้าเราขยันตรวจขยันไลฟ์ขยันหยังจั่งซี้แบบมันก็ผ่าน แล้วก็คุณแนวเนาะคุณแนว เมื่อกี้นี้ไปเจอน้องวิบไลฟ์สดน้องวิบวี่ไลฟ์สดเนาะ นานๆน้องจะไลฟ์ครั้งหนึ่งแล้วน้องตัดไฮไลท์ไม่ได้ยายหอมก็เลยเอ้า ทำไมถึงตัดไฮไลท์ไม่ได้เดี๋ยวพี่จะลองขึ้นดูก็เลย พี่เพชรว่าซั่นหน้าวินตัวนี้หน้าวินก็เข้ามา